ที่นี่นะครับวิว อ่าวดงตาลที่สัตหีบครับ ตอนนี้คือช่วงค่ำๆนะครับ ก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะฮะ ก็อย่างที่จะเล่าให้ฟังว่าเขามี ร้านค้านะครับสตรีทฟู้ดนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ อาหารการกิน มีจำหน่ายหลากหลายเลยทีเดียว ทั้งอาหารทะเลนะฮะ เดี๋ยวจะพาเลาะดูเรื่อยๆนะครับ เดินต่อทางโน้นใช่ไหมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปลายปีนะครับ ตรงนี้ก็คือ ตรง ตลาด ในดงตาลนะครับค่ายทหารเรือนะครับ สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ชลบุรีไม่ใช่ชลบุรี โอ้โหพวก <laughs> ชลบุรีไม่มีครับ เออ เออ ร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เป็นแพ ยาวเลียบชายฝั่งแม่น้ำอ่าฝั่งทะเล พูดไม่เคยถูกเลยครับ ตรงนี้คือดงตาลครับ
กาดรับแรกเซเว่นที่ไหนที่ไม่ต้องไม่ใช่สามแยกบ้านแกได้ไหมจำไม่ได้
จะทำอะไร
ไข่
เป็นตลาดนัดริมทะเลนะครับ โจรสลัด ว้าวว้าวว้าว
ไก่ไม่เหนียวนะคะไก่เหนียวไก่แม่อะไรยุ่งมาคืนได้จ้าแวะก่อนได้ค่ะพี่ขา
ไก่หุบกอต้นน้ำปลาจ้าไก่ไม่เหนียวด้านนี้เลยนะจ้าเลือกกันก่อนได้เลย
ไก่ไม่เหนียวแสดงว่าเป็นไก่อ่อนแน่ๆเลยอะ <laughs>
หอยแครงแก
เอาสิ
อันนี้ตอนจะเป็นห้าเก้าสองกล่องร้อย ฮัลโหลแม่เอา
เป็นหอยแครงที่ลูกเล็กมากเลยครับ ในนี้มีส้มตำส้มตำทะเลด้วย จ่าโจ๊ก นะครับ อันนี้ขนมไทย ผู้ทำไมของขายเยอะจังอะ
ไม่มีมัน
เขาจะขายอย่างนี้ปกติป่ะ เหรอเออ เออ อ๋อถ้า มีวันหยุดก็จะมีของขาย โตเกียวงามไส้ ว้าวว้าวเป็นนี่ครับเขามีเป็นแผงอาหารนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าริม ทะเลนะครับสัตหีบ เป็นทางยาวเลย ตลาดนัดริม ทะเลตรงนี้นะครับ บริเวณดงตาลทหารเรือนะครับสัตหีบนะครับเขาจะมีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ดีงามเลยทีเดียวฮะ ว้าว เขาจัดเป็น จุดขายของนะครับ รับลมทะเลด้วยนะฮะ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของ ชาวสัตหีบนะครับ เดินเลาะไปเรื่อยๆนะฮะก็ดูชมบรรยากาศ ทราบว่าเขาจะมีการขายของทุกวัน เสาร์อาทิตย์ครับไปไหนต่อครับเข้าไปทางโน้นใช่ไหม ตรงนี้คืออ่าวดงตาล ในบริเวณ อ่าวดงตาลนะครับ อยู่บริเวณค่ายทหารเรือสัตหีบครับ เห็นต้นตาลเยอะแยะไหมครับ ที่ผมมาถ่ายวันนี้ก็คือวันอาทิตย์สุดท้ายนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไกลๆโน้นนะครับก็คือ ว้าว
ประโยชน์